กลับมาติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับผมในคลิปนี้ผมจะพาไปฟัง ยี่สิบเอ็ด วิธีการประหารชีวิตในสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งแต่ละวิธีนั้นก็มีความสยดสยองความน่าหวาดเสียวมากเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม ด้วยครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดอีกยุคสมัยหนึ่งของไทยเราพบว่ามีการตราบทลงโทษขั้นรุนแรงที่สุดก็คือการประหารชีวิตเอาไว้ในพระอัยการกบฏศึกซึ่งเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นในสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองแล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก่อนจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับในสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรสแต่กฎหมายฉบับนี้ก็ไม่ได้มีการแก้ไขในบทลงโทษความผิดขั้นประหารชีวิตและวิธีการประหารชีวิตเลยแม้แต่น้อยครับยังคงลักษณะเดิมไว้ตั้งแต่ครั้งตราขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองทุกประการโดยวิธีการประหารชีวิตตามพระอัยการกบฏศึกบันทึกและอธิบายเอาไว้อย่างละเอียดถึงวิธีการลงโทษประหารชีวิต ยี่สิบเอ็ด วิธี ยี่สิบเอ็ด สถานดังต่อไปนี้ครับสถานหนึ่งให้ต่อยกระบาลศีรษะเลิกออกเสียแล้วเอาคีมคีบก้อนเหล็กแดงใหญ่ใส่ลงไปในมันสมองศีรษะพุ่งฟู่ขึ้นดังหม้อเคี้ยวน้ำส้มผะอูมสถานสองให้ตัดแต่หนังจำระเบื้องหน้าไปถึงไพรปากเบื้องบนทั้งสองข้างเป็นกำหนดถึงหมวกหูทั้งสองข้างเป็นกำหนดถึงเกลียวคอชายผมเบื้องหลังเป็นกำหนดแล้วให้มุ่นกระหมวดผมเข้าทั้งสิ้นเอาท่อนไม้สอดเข้าข้างละคนโยกคลอนสั่นเพิกหนังทั้งผมนั้นออกเสียแล้วเอากรวดทรายหยาบขัดกระบาลศีรษะชำระให้ขาวพลันสีสัง สถานสามคือให้เอาขอเกี่ยวปากให้อ้าเอาไว้แล้วให้ตามประทีปดวงไฟไว้ในปากในหนึ่งเอาปากสิวอันคมนั้นแสะแหวะผ่าปากจนหมวกหูหรือใบหูทั้งสองข้างแล้วเอาขอเกี่ยวให้ปากอ้าไว้ให้โลหิตไหลออกเต็มปาก สถานสี่คือเอาผ้าชุบน้ำมันพันให้ทั่วร่างกายและเอาเพลิงจุด สถานห้าคือเอาผ้าชุบน้ำมันพันนิ้วทั้งสิบนิ้วแล้วเอาเพลิงจุด สถานหกคือเชือดเนื้อให้เป็นแรงเป็นริ้วอย่าให้ขาดจากกันตั้งแต่ใต้คอลงไปถึงข้อเท้าแล้วเอาเชือกผูกจำให้เดินเหยียบริ้วเนื้อริ้วหนังแห่งตนให้ฉุดคร่าตีจำให้เดินไปจนกว่าจะตาย สถานเจ็ดคือเชือดเนื้อให้เนื่องด้วยหนังเป็นแร่งเป็นริ้วตั้งแต่ใต้คอลงมาถึงเอวแล้วให้เชือดตั้งแต่เอวให้เนื่องด้วยหนังเป็นแร้งเป็นริ้วลงมาถึงข้อเท้ากระทำหนังเบื้องบนให้คลุมลงมาเหมือนนุ่งผ้า สถานแปดคือให้เอาห่วงเหล็กสวมข้อศอกทั้งสองข้างข้อเข่าทั้งสองข้างให้มั่นแล้วเอาหลักสอดไว้ในวงเหล็ก แย่งขึงตรึงไว้กับแผ่นดินอย่าให้ไหวตัวได้แล้วเอาเพลิงรนรอบตัวจนกว่าจะตายสถานเก้าคือให้เอาเบ็ดใหญ่ที่มีคมสองข้างเกี่ยวทั่วร่างเพิกหนังเนื้อและเอ็นน้อยใหญ่ให้หลุดขาดออกมาจนกว่าจะตาย สถานสิบคือให้เอามีดคมเชือดเนื้อให้ตกออกจากร่างกายทีละตำลึงคือนำเนื้อมาชั่งให้ได้น้ำหนักหนึ่งตำลึงมาตราวัดตามสมัยโบราณจนกว่าจะสิ้นมังสา สถานสิบเอ็ดให้แล่สับทั่วร่างแล้วเอาแปรงหวีชุบน้ำแสดกรีดคูดเสาะหนังและเนื้อเอ็นใหญ่เอ็นน้อยให้ลอกออกให้สิ้นให้อยู่แต่ร่างกระดูกสถานสิบสองคือให้นอนลงโดยข้างข้างหนึ่งแล้วให้เอาเหลาเหล็กตอกลงไปในช่องหูให้แน่นกับแผ่นดินแล้วจับขาทั้งสองข้างหมุนเวียนไปดังบุคคลทำบังเวียนหรือเวียนเทียน สถานสิบสามคือทำมิให้หนังพังหนังขาดแล้วเอาลูกศีลาหรือลูกหินบดทุบกระดูกให้แหลกย่อยแล้วรวบรวมผมเข้าทั้งสิ้นยกขึ้นหย่อนลงกระทำให้เนื้อเป็นกองเป็นลอมแล้วพับห่อเนื้อหนังทั้งกระดูกนั้นทอดวางไว้ดังตังอันทำด้วยฟางเอาไว้เช็ดเท้าสถานสิบสี่คือให้เคี้ยวน้ำมันให้เดือดพลุ่งพล่านแล้วสาดลงมาแต่ศีรษะจนกว่าจะตาย สถานสิบห้าคือให้กักขังสุนัขร้ายทั้งหลายเอาไว้อดอาหารหลายวันให้เต็มอยากแล้วปล่อยให้กัดถึงเนื้อหนังกินให้เหลือแต่ร่างกระดูกเปล่า สถานสิบหกคือให้เอาขวานผ่าอกทั้งเป็นแหกออกดังโครงเนื้อ สถานสิบเจ็ดคือให้แทงด้วยหอกทีละน้อยทีละน้อยจนกว่าจะตาย สถานสิบแปดคือให้ขุดหลุมฝังเพียงเอวแล้วเอาฟางปกคลุมร่างก่อนคลอกด้วยเพลิงพอหนังไหม้แล้วไถด้วยเหล็กให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่เป็นริ้วน้อยริ้วใหญ่ สถานสิบเก้าให้เชือดเนื้อล่ำออกทอดด้วยน้ำมันเหมือนทอดขนมให้กินเนื้อตัวเองจนกว่าจะตาย สถานยี่สิบคือให้ตีด้วยตะบองสั้นตะบองยาวจนกว่าจะตาย สถานยี่สิบเอ็ดคือตีด้วยหวายที่มีหนามจนกว่าจะตายและนี่ก็คือยี่สิบเอ็ดวิธีการประหารสมัยอยุธยานะครับฟังดูแล้วก็สยดสยองกันเลยทีเดียวแต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมมีเกร็ดความรู้ซึ่งเป็นเรื่องเล่าจากลานประหารมาฝากกันครับ การประหารชีวิตถือเป็นบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดในทุกๆประเทศที่มีมาตั้งแต่อดีตซึ่งถ้าหากใครได้อ่านหนังสือหรือว่าศึกษาเรื่องราวเหล่านี้สักครั้งหนึ่งก็คงจะรู้สึกไม่ต่างกันหรอกครับว่าแม้ว่าในแต่ละประเทศจะมีเครื่องมือประหารชีวิตที่แตกต่างกันออกไปแต่ความรุนแรงหรือว่าความซาดิสนั้นมันไม่ต่างกันเลยครับเพราะไม่ว่าจะใช้เครื่องมือไหนๆก็ล้วนแต่จะมีจุดประสงค์เดียวกันนั่นก็คือทรมานคนอย่างเลือดเย็นแล้วก็ปล่อยให้เจ็บปวดตายในที่สุดนั่นเองครับในประเทศไทยก็เช่นกันครับโทษประหารที่เคยทำกันมาตั้งแต่อดีตนั้นขึ้นชื่อว่าโหดร้ายก็ใช่ย่อย เริ่มตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีวิธีการประหารชีวิตที่เน้นความทรมานชนิดที่ว่าได้ยินแล้วก็ยังขนหัวลุกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาน้ำมันเดือดๆราดหัวจนตายแล้วก็เอามีดแล้วก็ขวานแหวกตับไตไส้พุงทั้งเป็นจนตายเอาเบ็ดใหญ่เกี่ยวเนื้อหลุดออกทีละน้อยทีละน้อยจนกว่าจะตายเอามีดคมๆแล่หนังลอกหนังออกทีละนิดจนกว่าจะตายเอาหอกค่อยๆทิ่มแทงจนกว่าจะตายหรือเอาไปฝังดินครึ่งตัวแล้วเผาส่วนบนจนกว่าจะทรมานตายซึ่งโทษแสนทรมานในสมัยนั้นก็ตัดสินจากความผิดที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นถ้าใครเผาบ้านเผาเมืองก็จะถูกประหารชีวิตด้วยการเอาผ้าชุบน้ำมันพันรอบตัวแล้วก็จัดการจุดไฟเผาทั้งเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับและที่สำคัญการประหารชีวิตทุกรูปแบบก็จะต้องทำกันอย่างโจ่งแจ้งต่อหน้าชาวบ้านชาวเมืองมากมายแน่ละครับก็เพื่อให้คนเกรงกลัวนั่นเองนะครับและมันก็ได้ผลดีทีเดียวเลยล่ะเพราะว่าเวลามีการประหารนักโทษสักคนบ้านเมืองก็จะสงบสุขไปพักใหญ่กันเลยทีเดียวเพราะไม่มีใครกล้าทำความผิดไม่มีใครอยากถูกลงโทษอย่างสุดแสนทรมานที่ได้ไปเห็นมานั่นเองนะครับส่วนในสมัยอยุธยาตอนปลายและรัตนโกสินทร์การประหารด้วยการทรมานสารพัดอย่างก็เริ่มค่อยๆหายไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับอยู่เหลือแค่วิธีเดียวง่ายๆนั่นก็คือการตัดหัวหรือการกุดหัวเท่านั้นเป็นวิธีที่ฟันฉับเดียวแล้วก็ดับไม่ทันได้ทรมานก็ตายเลยนะครับแถมก่อนหน้าวันประหารก็ยังมีการเลี้ยงดูเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหารอย่างดีอีกพอถึงวันประหารนักโทษก็จะถูกปิดตาไม่ต้องเห็นบาดแผลไม่ต้องรู้ว่าใครกำลังจะทำอะไรกับเราไปแบบสบายๆกันเลยทีเดียวครับในการประหารนักโทษหนึ่งคนเขาจะใช้เพชฌฆาตถึงสามคนด้วยกันนะครับแต่ในบันทึกบางฉบับก็จะบอกว่าใช้เพียงสองคนเท่านั้นซึ่งเหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดเพชฌฆาตดาบที่หนึ่งเกิดพลาดขึ้นมาตัดคอแล้วไม่ตายหรือดันตัดไม่ขาดขึ้นมาเพชฌฆาตดาบที่สองก็จะรีบเข้ามาฟันให้ขาดทันทีแต่ถ้ายังไม่ขาดอีกก็ยังมีดาบที่สามสำรองไว้อีกหนึ่งคนนะครับต้องเอาให้ขาดอย่างแท้จริงเพื่อที่จะเอาหัวไปเสียบประจานนั่นเองส่วนร่างกายก็จะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีต่อไปครับในกรณีที่นักโทษเป็นเชื้อพระวงศ์หรือพระมหากษัตริย์ก็จะมีวิธีเฉพาะนะครับคือการทุบด้วยท่อนจันทน์นั่นเองซึ่งท่อนจันทน์ที่ถือเป็นไม้หอมก็ถือเป็นการให้เกียรติกับนักโทษโดยการประหารด้วยท่อนจันทน์นี้นะครับจะใช้วัดปทุมคงคาเป็นลานประหารส่วนวิธีการก็คือจะนำร่างของผู้ที่ถูกประหารสวมด้วยถุงแดงแล้วก็จะรัดถุงให้แน่นเพื่อไม่ให้มีใครได้แตะต้องพระวรกายและไม่มีใครเห็นพระศพด้วยจากนั้นเพชฌฆาตที่ได้รับนามเฉพาะว่าหมื่นฟันทะลวงก็จะใช้ไม้จันขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายสากตำข้าวสมัยโบราณนั่นแหละครับทุบลงไปสุดแรงบริเวณพระเศียรหรือพระนาภีเสร็จแล้วก็นำไปฝังในหลุมเจ็ดคืนเพื่อให้มั่นใจว่าสิ้นพระชนม์แล้วจริงๆก่อนจะขุดขึ้นมาประกอบพิธีต่อไปครับและถ้าหากใครสงสัยว่าทำไมไม่ใช้วิธีเปิดผ้าดูว่าสิ้นพระชนม์แล้วจริงหรือไม่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่ว่าจะอย่างไร หลังจากนำนักโทษใส่ถุงแดงแล้ว ก็ห้ามใครเปิด ห้ามใครแตะต้องพระวรกายโดยตรงเป็นอันขาด แต่วิธีการประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์ครับ เลิกล้มไปในสมัยรัชกาลที่ห้า หลังจากมีการประกาศใช้กฎหมายรศหนึ่งสองเจ็ดว่า ให้ประหารชีวิตเชื้อพระองค์ด้วยวิธีเดียวกับสามัญชน ไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นนักโทษ และในที่สุดในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ ก็ได้ล้มเลิกการประหารชีวิตด้วยการตัดหัวไป แล้วก็เปลี่ยนไปใช้วิธีการใช้ปืนยิงแทนครับ โดยวิธีการยิงปืนประหารชีวิตนี้ก็จะมีขั้นตอนคล้ายกับการประหารด้วยการตัดหัวนั่นแหละครับ แต่จะต่างกันที่ยิงปืนประหาร จะทำในห้องมิดชิด แล้วก็ไม่มีการเรียกประชาชนมามุงดูการประหารชีวิต เหมือนการตัดหัวอีกต่อไปนั่นเองครับ การประหารชีวิตด้วยการใช้ปืนทำกันมาได้ไม่นานนัก เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้มีการเปลี่ยนวิธีการประหารชีวิตด้วยปืน มาเป็นการฉีดยาแทนครับ ซึ่งการฉีดยามี สาม ขั้นตอนด้วยกัน คือขั้นตอนแรกจะฉีดยาให้นักโทษสลบเสียก่อน จากนั้นค่อยฉีดยาหยุดการทำงานของปอด แล้วก็กระบังลม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ จะฉีดยาทำให้หัวใจหยุดเต้น เป็นอันเสร็จพิธี เรียกว่าสบายกว่าวิธีไหนๆ ไม่ต้องตื่นเต้นว่าจะถูกสับหัวหรือยิงปืนเมื่อไหร่ แล้วก็วิธีนี้ยังเป็นวิธีที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือวิวัฒนาการการประหารชีวิตในสยามประเทศของเรา ที่ดูเหมือนจะลดความทรมานลงไปทุกวันทุกวัน ในขณะเดียวกันที่สถิติการประหารชีวิตก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆในไทย และหลากหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งที่เป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่เพราะว่าคนเรามีคุณธรรมกันมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเพราะว่าบทลงโทษในสังคมทุกวันนี้มันเบาลงไปเรื่อยๆต่างหาก ยิ่งไปกว่านั้นครับ ในยุคที่บทลงโทษในสังคมเบาลงไปทุกวัน ขณะที่โจรผู้ร้ายก็มีมากขึ้นแบบนี้ แต่ก็ยังมีคนในหลายประเทศครับ ออกโรงมาต่อต้านการประหารชีวิตกันอย่างมากมาย เพราะเห็นว่ามันโหดร้าย ก็ไม่แน่นะครับว่าบางทีการประหารอาจจะถูกล้มเลิกไปในอีกสิบปีข้างหน้าก็เป็นได้ และถ้าวันนั้นมาถึงเมื่อไหร่ คุณผู้ชมลองคิดดูครับว่าสังคมจะวุ่นวายขนาดไหน คนไม่ดีหรือโจรผู้ร้ายคงจะเกลื่อนเมืองกันเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม วันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้เช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ